เมื่อพี่ FC ชมว่าสร้อยสวย เอาสิ มีเหรอ เขินทำเป็นแบบจะจามทำเป็นคันจมูกนู่นนี่นั่นถ้านางเขินนางจะมีอาการคันจมูกเลยนะท่านคนโก้เหมือนคัดจมูกคันจมูกอะไรก็ว่ากันไป ความเขินน่ะ ความเขินน่ะทุกคน โชว์ สร้อยสวยไงก็อยากให้คนเขา รู้คนเขาเห็น เอาออกนอกเสื้อดีๆคนไม่ค่อยเห็นเนี่ยต้องโชว์แบบนั้นแหละมันจึงจะเห็น ไม่ได้เขินนะอันนี้ไม่ได้เขินดูนางไม่ได้เขินเลย ไม่มีความเขินเลยแค่คันจมูกจะจามเฉยๆอะไรอย่างนี้ feel มันแค่นั้นไม่มีใครเขินไม่มีเลยจ้า พอดีพี่เขาบอก สร้อยสวยก็เลยแบบคันจมูกขึ้นมาทันที ไม่ได้โชว์นะอันนี้ให้ดูเฉยๆนะ ดูสิ
ไม่ใช่
เอาสมมติลองจินตนาการ
ฮะ
แม่แดงตบมือไปตบมือมาเขาให้500ก็จริงแต่ต้องปรบมือทั้งวันเขาสั่งต้องทำนะ แล้วถ้าตบมือไปตบมือมาแล้วไม่สบายทำไงเอาแม่แดง
อย่าดมเลยแม่ จะมาไหมวันนี้
มา ดิ แม่แดงทำไมต้องใส่หมวกใส่แล้วมันดูดีตรงไหนดิที่ห้อง ยังไม่เหลียวเหมือนกันนะสิ
อ้าว เงียบไป
ยังครับ ซุ้มใส่ นี่ป่ะ เดี๋ยวสิจำ
เรียกกูสีมากนะฮะ หรือผลงานเพลงช้าๆในช่วงนี้นะครับผมฝากตามนะฮะ
หนึ่งรอบครับ สิจำ
ขึ้นแต่ว่าเขานั้นมีใจให้เจ้าของน้ำจอบน้ำซองทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอจี ขีดไปเองข้างเดียว แค่เขายิ้มเขาส่งสายตาหวานหวานบ่โดนบ่นานก็ฮักเขาเก็บเอาไปเพ้อไปฝันพันนาเบิดหัวใจ เป็นจังใดละทีนี้เขาเปิดโตตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของต้องนั่งฮ้องไห้ น้ำตาไหลเพราะปากฟ้าหัว ได้เป็นคนแพ้ตั้งแค่คุณบ่ฮัก ได้เป็นคนฮักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วอวสาน ย้อนความฮักแหลกลาน ปิดตำนานฮักเขาข้างเดียว อยู่ซื่อๆก็ดันซื่อบื้อเอาใจไปหาหม่องเจ็บ เพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เหลียว ต้องโทษไผ ใจมันบ่เพียว บอกเจ้าของคำเดียว
เป็นเรื่องราวของความรักที่บรรยายมาในผลงานเพลงเพลงนี้อ่ะเอาออกก็ได้เอา ร้องได้ไหมครับ มันดังใน TikTok มากๆ ผลงานเพลงนี้ มอบพิเศษให้กับทุกคนครับผม เอามานิดๆหน่อยๆให้กับทุกคนได้ฟังกันครับ ผลงานเพลงนี้พวกเราก็เปรียบเสมือนตู้เพลงนะครับ อยากจะฟังเพลงไหนก็หยอด และก็ขอเพลงนั้น พวกเราพร้อมที่จะจัดการให้ พวกเราพร้อมที่จะร้องให้ทุกคนฟังครับ แต่ถ้าเพลงไหนผมร้องได้ผมจะจัดให้ แต่ถ้าร้องไม่ได้พวกเราก็จะเสยครับผม
ขอบคุณครับ อยากฟังเพลงไหนแนะนำมาได้นะฮะ ชิวๆกับพวกเราในรอบนี้
อ่ะ ต่อจากนี้คุณมงคล
ครับผม
ผมอยากจะมอบเพลง เขาเรียกว่าเพลงภาษาปากีสให้คนอื่นเขาฟัง
สากลสักหน่อย
สากล สากล เป็นสากลประยุกต์ สากลเอามารวบรวม เอามาผสมผสาน